เรียบร้อยพี่น้อง หนึ่งแต้ม เห็นไหมครับ ข้าวลึก ดู นะครับ ตัวยังใหญ่เลย นี่ ดิ้นลงมานี่ โอ้โห เกือบไปเนี่ย ดิ้นไปอยู่ข้างล่างนู้น เรียบร้อยหนึ่งแต้ม เดี๋ยวเอาดักไว้อีกเผื่อมีคู่ นี่ตอนนี้ผม เอาบ่วง ล้อมเข้าไว้ นี่ หนึ่งแต้มพี่น้อง ได้แล้วทอด ไม่เสียเที่ยวครับ ดูครับข้าวลึกเลยอะ ข้าวลึกเลยครับ ดูบ่วงผมอะดูกับผมละ ถ้าหนูข้าวลึกอย่างเงี้ย คือว่าพลาดยาก พลาดยากมากมันจะเข้าหนีบถึงนี่เลย แต่แล้วเหยื่อมันเหยื่อกระเด็นกระดอนหายหมดเลย โอ้โห ลงไปข้างล่าง ลงเบื้องล่างหมดนี่ผมเอาบ่วงล้อมเอาบ่วงล้อมเข้าไว้ด้วย นะครับ ทั้งบ่วง ทั้ง กับเหล็ก ไม่พลาดครับโอ้โห นี่ สดๆครับผม สดๆจากทุ่งนาครับ ตัวนี้ประมาณ6 ขีด ประมาณ 6-7 ขีดได้ ครึ่งโลขั้นต่ำเลยตัวเนี้ย ตัวผู้ด้วยพี่น้อง หนูกำลังอ้วน นี่รอยมันขึ้นมา นี่ ปึ๊บ ไปดูตรงนู้นอีกครับอันนี้อันแรกเดี๋ยวเอาดักไว้กัน เอาดักไว้อีกหน่อยเผื่อมันมีอีกตัวหนึ่ง นะครับผมเอาบ่วงอันนี้ดักล้อมเขาไว้มันมีรูตรงนี้อีกเนี่ย รอยใหม่ๆ แต่พลาดยากครับเป็นไงครับ วงเดือนโอ้แต่เหยื่อหายนี่เดี๋ยวไป ลืมทำเหยื่อสำรองมา มันกัดตีกระเด็นกระดอนไปไหนก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร จะทำใหม่ เดี๋ยว ต้องทำระบบเหยื่อให้ดีกว่านี้ นี่เหยื่อมันเวลา มันรัดแล้วมันแรงแรงแล้วมันหลุดนะ ทำให้แน่นหนากว่านี้อีกนิดนึง โอเคครับผม ก็เอาไว้ เดี๋ยวไปยามอีกที่นึงถ้าเกิดว่าเจอเดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปนึงครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม ครับผมสวัสดีครับ